ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายเกมเศรษฐีนะครับของช่องลั c กกี้ทอยเกมเศรษฐีของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับส c r i b e เพื่อเป็นกําลังใจในการทำลิปต,ต,ต่อไปของเราด้วยนะครับอ่ะในวันนี้ก็จะมารูดอีกแล้วนะครับ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยช่องนี้มีแต่รูดกับรูดนะครับเนี่ยน,นี้ก็จัดแล้วนะนี่เใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับร,รีวิวนะฮะอ่ะ รูดไปก่อนหนึ่งอันนะครับเอาลืมไปลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกดอันนี้ออกก่อนโอเคเพื่อที่จะรูดได้นะครับป๊าบเข้าไปอืเรารูดจริงนะครับให้ดูแบบตอนรูดด้วยอะไรเงี้ยเออว่ามันแบบจริงนะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวหาว่าแบบตัดต่อเป่า <laughs> อันนี้ก็ ไม่แนะนําให้ทําตามนะครับถ้าแบบใครมองแล้วมันไม่คุ้มก็ผ่านได้นะครับอาเราไม่ได้ไปบังคับนะครับเราก็ทําเพื่อให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างเฉยว่าแบบมันคุ้มหรือไม่คุ้มก็เป็นการประกอบการตัดสินใจของคนดูนะครับอ่าดูซิดูซิดูซิ มีอะไรที่มันน่าสนใจไหมนะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคโอเคเอ้ยมันพอไหมี่ะอันนี้พอไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่ได้เช็คเลยเลยน่าจะไม่พอนะ ไม่พอแบบเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนไม่พอเดี๋ยวก็ค่อยวันหลังแล้วกันนะอ่ะพอพอพออันนี้โอเคพอนะครับไม่ได้ดูเลยว่าแบบเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออสักแต่แบบลูดอย่างเดียวไงทุกคนอ่ะเรามาดูเลยดีกว่านะครับสิ่งที่ได้อันดับแรกเลยนะครับอ่ะหนึ่งพันเพชรรับมาก่อนครับแต่ว่าถ้าใครแบบ จัด1นึ่พเพชรเพื่อที่จะมาปิดอีเวนต์นี้แล้วมันเหลือประมาณขาด A ขาด A บวกประมาณ2อสใบแบบมันก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะปิดหรือไม่ปิดเออแต่ถ้าใครแบบรูดมาแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสะสมอันนี้คุ้มครับคุ้มคุ้ม,มเออบอกก่อนนะอ่ะเรามาดูตัวสุ่มจี้สุดฮิตกันนะครับ S5 นี่ก็คือ5ชิ้นนะทุกคนเออ มามาดูกันได้อะไรอีกต้องกิ่นความเกลือวะโบไปลูกโอ้โหรูเรือกไหมรู้เรื่องไหมโบไปลูกโอ,โอ้รหู้เรื่องยังโบเข้าไปอีกทีลนะูกโอโ้อะไรกันเนี่ยไม่รู้จักนะ ไม่รู้อะไรปอลขึ้นไปลูกอ,อืรู้เรื่องเลยมาอันนี้ใชนั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับใช่ได้ไหมทุกคนเอออย่าไปทำตามนะครับอันนี้เพื่อคอนเทนต์และเพื่อคนดูดูเป็นตัวอย่างนะอ่าในส่วนต่อไปนะครับ โอ้ยขออภัยนะครับในความคัดจมูกนี้คัดจมูกอ,ะ,อะว่าเราได้อะไรกันต่อไปนะครับเพชรแล้วก็แพคก,การ์ดนะครับแล้วก็ตัวญัมานีตัวสุ่มจีเอสแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยแสงเฮงเกติยศนะครับแล้วก็ผงลึกลับอีกหนึ่งร้อยแล้วก็ลูกบาทในตำนานแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยแล้วก็ลูกอมดาวอีกสามร้อยแล้วก็ แสงให้เกียรติยศอีกหนึ่งนะครับแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยแล้วก็ลูกอมดาวห้าร้อยแล้วก็กล่องอัญ,ญมณีพิเศษอีกหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยแล้วก็กล่องอัญ,ญมณีทุกค่าสถานะน่าจะได้หนึ่งนั่นแหละดูแล้ว <c oughs> เออแล้วก็กล่องอัญ,ญมณีเนี่ยมันมันมีโอกาสานะทุกคนที่จะได้เอ,อ่อทุกค่าสถานะแปดแต่น้อยโอ้ย วดรอจนแบบไอเลยเนี่ยโอ้ยตายตายตายแสงดดยติยศนะครับแล้วก็เพชรอีกหนึ่งร้อยแล้วก็กินเพชรอีกสองพันเพชรแล้วก็สุดท้ายเพชรอีกห้าร้อยเพชรเดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกันเนาะ,ะรับมาก่อนเรไหนละกดผิดกดผิดเออรับมาก่อนนะครับอ่าเราไปดูไปสุม่มไปสุม่มไปสุม่ม มันให้ไอ้พวกสุ่มมาอยู่นะอ่ะมาดูกันเลยครับความเกลือนี้ได้แต่ใดมาโอ้โหอืมมีอะไรอีกมั้งมีอะไรบ้างดูก่อนนะอ่ะเปิดกันได้อะไรโอ้โหนี่ไงเห็นไหมได้แค่ค่าฐานนะอย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่ยหมดแล้วเฮ้ยหมดไว้แป๊บเปล่าหมดไว้ไป๊เปล่าเพื่อนอันนี้นี่นี่น,น,นี่ลงลงลงโอ้กิดไปลูกโอ้โหเกลือวะ่ะเกลือว่ะทุกคนอย่าหาทำตามนะครับอันนี้เป็นการทำให้ดูเฉยนะเออเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับว่า ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปทํามันเนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มอันนี้เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนนะหรือว่าใครอยากทําก็ทําได้นะครับโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะมันหมดแล้วแหละอืแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บตกเพชรอีกห้าร้อยเพชรเนี่ยอีกนิดนึงอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับดูจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ